น้องครับลุ้นน้ำกันครับถือเยอะครับ หลังเก่าครับ โอ้ โอ้ยสุดยอดครับ โอ้ย โอ้ โห สุดยอดเลยครับ นี่เป็นตัวแรกครับเกิดมา กำลังได้ครับ ใหญ่แห้งครับ โอ้ย เสือกจนแก่บ่ได้ เสือกในใหม่แก่บ่ได้เลย โอ้ โอ้ย สิบคืนครับ สิบคืน โอ้ยเดี๋ยวหอเทือนแล้ว เดี๋ยวสิสั่งให้เบิ่งครับแต่ว่าวิดีโอมันตัดต่อบ่ได้เดี๋ยวสิตัดเป็นภาพให้เบิ่งเด้อครับเด้อว่าจักกิโล อุ้ย เกิดมาครับ เกิดมากำลังเคยได้ครับตัวนี้ใหญ่ที่สุดครับ อู้ตื่นเต้นขนาด ได้ใส่อยู่แค่สองหลังครับเมื่อวานครับหลังเก่าครับนี่ หลังแรก ก่อนปีใหม่วันที่สามสิบเอ็ด ได้ ได้ปลาขาวครับ ที่มันเกาะหลัง แล้วก็มาถือ ต่อมาก็เป็นปลากดคังปลาเข่งครับ แล้วก็มาเป็นตัวนี้อีกครับ หมองเก่าเลยครับใหม่ตัวเก่าแต่ว่าแก่เสือกบ่ได้เลยครับ เสือกจนแก่บ่ได้ มันดึงมันตัวใหญ่แล้วมันดึงแน่นแห้งครับ ผูกรักไว้ โอ้ เออ เบ็ดเกาะครับ เดี๋ยวสิขออัน อธิบายให้ฟังน้อยหนึ่งครับเล็กเกาะ เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อน นี่ครับ มันบีดครับ เห็ดใหม่ครับบ่เข้าใจนี่กำลังเกาะปลาตัวที่สี่ครับ พอมันบีดแล้ว เอ่อ เกาะเคยเกาะแต่เกาะทั้งทึ่งเอาไว้เทิงปลาแล้วก็ดึงมันเลี้ยวหนีปลาครับจังหวะเกาะจังไดก็บ่ถือ มาที่นี่ ต้องเอาไว้ไต่ปลาครับ ไต่ปลาดึงมาสิถือเลยทันที จังหวะสังเกตเบิ่งเมื่อวานมันเป็นจังไดเกาะปลาคือบ่ถือจักเทื่อ โอ้ สุดยอดครับ สองหลังครับมื้อนี้โอ้ฟูกอีหลี เดี๋ยวเสียวปลาขึ้นจากน้ำไปไกลๆก็ได้ครับเด้อ เดี๋ยวจังสี ถ่ายให้เบิ่งอีกที่หนึ่งครับ โอ้ย โอ้ยหอดรถแล้วครับพี่น้องครับ อุ้ยลากขึ้นมาครับ มันจักสิเห็นแนวใด แบกกระบไว้มันสิเปื่อนมันหนักครับ ลากขึ้นมา แบบเมื่อยเลยครับ นี่ครับ เอฟ ซี บางคนเพิ่นว่าให้ อันบอกเบ็ดนะครับ มันเป็นเบ็ดเบอร์แปดครับ เบอร์แปดตาละข้างของลุงหน่อยปลากดคังครับ ผมสั่งเอาครับ สั่งมา เกือบสามปีที่แล้วแล้ว โทรสั่งเอาน้ำลุงหน่อยครับเพื่อสิได้ครับโทรแล้วโทรอีกจนว่าครับ จนเกือบหอดปีใหม่ อีกปีหนึ่งจังใด เกือบบ่ได้ใส่ ติดต่อนำไอ้ไทยอุบลครับช่องไอ้ไทยอุบล คนฟังเซ่ครับเพิ่นก็มีคือกันครับ มันเป็นแนวนี้ครับ เบ็ดเบอร์แปด แล้วก็เสื้อครับพันพันร่อนครับ ร่อนประมาณเบอร์ห้าสิบครับ พันร่อน สูตรโบราณนี่ครับดีที่สุดครับ เอาสลิง เอาเอ็นเอา พี อี มันบ่ค่อยยืดหยุ่นครับ มันคือบ่คือร่อนร่อนนี่ดีที่สุด มันซับแห้งได้ครับ ดึงแล้วมันยืดครับ แล้วก็ลูกหมุนครับ ลูกหมุนนี่ใหญ่เกือบใหญ่สุดแล้วสั่งเอาน้ำเพิ่นเพิ่นมีขายคือกันครับไปชุดเลย มันเป็นเขาเอิ่นว่าตาอหยังตารถถังนี่นะครับ ประมาณหกโอหรือเท่าใดแหละเขาเอิ่นมันเป็นเสือของมันแบบชุดใหญ่สุด นี่ครับ นี่ยังไม่ทันได้ออกเลยครับนี่ ถือปลานี่ นี่ครับเบ็ด มันกอดีครับกอเขาเกือบถือตา ยากแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาครับ ใหญ่แห้งครับเกิดมาเพิ่งเคยได้ครับตัวนี้เป็นตัวแรก ส่วนมากจะอยู่ประมาณหกเจ็ดโล มีเก้าโลกว่า แต่ว่าตัวนี้นะสี่สิบกว่าขึ้นครับ โอ้สุดยอดอีหลีครับ หลังเทิงนั่นพยายามเหยื่อเก่าอีซื้อลงไปสองหลังกะแน่เบิงอยู่เทิงมันบ่มีหยังเกิดขึ้น แต่ว่าเมื่อวานมาคำครับเด็ดมาใส่อยู่สองหลัง ปลาดุกหน่อยซ้ำ ปลาดุกใหญ่อยู่ตลาดเขาเจ้าบ่ได้มามื้อนี้มาซื้อเอาในบ้าน เลยได้ใส่ไว้สองหลังครับหลังเก่าครับ บ่น่าเชื่อไว้นี่มันสิมีปลาตลอดเลย โอ้ครับน้ำโขงก็อยู่พุ่นแล้วครับ ขึ้นมามองนี่มองจอดรถแล้ว โอ้ เดี๋ยวคลิปนี้ยานยืมโทรศัพท์เพิ่นตัดต่อก่อนอยู่ พอให้มันได้ กลมกลืนเข้าไปอีกครับ ขอบคุณครับคนที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันเด้อครับเด้อ กำลังหัดเฮ็ดคลิปใหม่ครับ คันทาสิพร้อมกับบ่พร้อมจักเทื่อครับโทรศัพท์ก็ได้ก็เลยจำเป็นต้องลงเลยครับ ถ่ายแนวใดก็ลงจังซั่นเลยครับ มื้อนี้ก็ นี่นะครับเสียไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวสิขึ้นเมื่อ ขึ้นตาสั่งและกะ ว่ามันได้จักกิโลก็สิเอาลงให้เบิ่งอีกครับอยู่ในคลิปเดียวกันนี่แหละครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ